ไม่เกิน5นาทีเพราะว่าเดี๋ยว9โมงครูมีประชุมนะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายคร่าวๆนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ใครมาแล้วเปิดกล้องได้เลยนะครับเดี๋ยวครูจะเช็คชื่อก่อนละกันนะครับตอนนี้มีทั้งหมด4คนมีณัชชามีณัฐพรมีลีลาวดีแล้วก็มีนิตยานะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวครูจะลองเช็คชื่อจากที่มีอยู่ข้างหน้าจอให้หมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวครูมีประชุมตอน9โมงเดี๋ยวครูอาจจะสั่งงาน เอาไว้อาจจะบางทีอาจจะช้านิดนึงวันนี้เนาะเรามาลองตามงานดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยว9โมงครูมีประชุมแต่ครูหาคลิปไว้ให้แล้วแหละเดี๋ยวอาจจะให้ลองดูก่อนนะครับเราจะสั่งงานตามไปอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าทันก่อน9โมงนะครับเดี๋ยวครูก็จะให้งานเลยนะครับก็มีเวลาใน2ชั่วโมงนี้ก็ทำให้เสร็จนะครับแต่ว่ากำหนดการของครูอาจจะให้ส่งสุดท้ายวันอาทิตย์และอาทิตย์หน้านะปวช.2 มาโรงเรียนนะครับเพราะว่าอาทิตย์หน้าจะเป็นการเรียนการสอนแบบออนไซต์ของปวช.2 นะครับแล้วก็ปวส.2 ส่วนปวส.1 กับปวช.1 เนี่ยก็จะไปเรียนออนไลน์ตรงข้ามกับเราในสัปดาห์นี้นะครับ มาอีกคนหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้มี5คนแล้วนะ เดี๋ยวรอให้หน้าจอเพื่อนเข้ามาอีกทีหนึ่งก่อน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นนิชาพัฒน์ดูหน้า งั้นตอนนี้ครู capture เท่านี้ก่อนละกันนะมองกล้องเลยนะครับ บางคนมาแต่คิ้วณัฐพรมาแต่คิ้ว เต็มหน้าเลยลูกเต็มหน้าเลยไม่ต้องแคะขี้มูก อาชยาพลมาอีกหนึ่ง นิชาพัฒน์มาอีกหนึ่งเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงอีก2คนอีก2คน ใครมาแล้วเปิดกล้องเลยนะครับ ใครมาแล้วเปิดกล้องเลยเดี๋ยวกูจะได้แคปที่สุดแล้วยังไม่ได้แคปเลยนะตะกี้ เต็มหน้าเต็มหน้านะเต็มหน้า นิตยาขอดูความสวยหน่อย
อาจารย์คะ
ว่าไง
ณัฐรดีไปทำธุระค่ะ ก็เลยไม่ได้เข้ามา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอ่ะครูจะเช็คชื่อตอนนี้ถ้าใครมา6คนตอนนี้คือจะมีคำว่าเช็คว่าปกติมาปกติแต่ว่าใครมาตามส่งงานเนี่ยก็เป็นสายก็คือถือว่าไม่ขาดนะครับแต่ว่าขอให้ส่งงานละกันครับแล้วก็รู้แล้วว่าตัวเองคะแนนเต็ม10เป็นยังไงตอนนี้เต็มหน้าจอเลยนะลูก ณัฐพรชมความหล่อหน่อยลูก นิตยาอีกนิดนึง มองกล้องนะ1 2 3แป๊บหนึ่งคุณลงรูปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวอีกอันหนึ่ง อีกรูปหนึ่งนะครับ1 2 3ตอนนี้มี6คน แล้วก็แจ้งทิติพงศ์ด้วยเนาะทิติพงศ์นะว่าให้มาเข้า Google Classroom ที่ครูส่งในตัว Facebook อะนะครับครูส่งใน Messenger ไปแล้วส่วนมงคลมันยังย้ายแผนกไม่ได้เพราะว่าเขากำหนด พูดง่ายๆคือต้องลาออกก่อนอะ ก็ถ้าสมมุติว่ายังจะเรียนเพราะว่ายังไม่จ่ายเงินใช่ไหมยังจะเรียนก็ให้แอดเข้ามานะเพราะว่ามันเรียนมาต้องปีนึงแล้วแล้วมันมีติดศูนย์ปะ มีไหม
มีติดวิชาหนึ่งมั้งคะ
วิชาอะไรอ่ะจำได้ปะพอจำได้ปะ
สุขศึกษา
โอ้โหวิชา
มันมี
<laughs> ก็ถ้าสมมุติว่ามันเปลี่ยนใจจะเรียนนะเพราะตอนนี้มันยังไม่ลงทะเบียนถูกปะก็มาเรียนอิเล็กทรอนิกส์ก่อนก็ได้จบมาเงินเดือนสูงกว่าคอมพิวเตอร์กราฟิกต้องเยอะ
แต่อาจารย์แต่เห็นมันไปเรียนกับรุ่นน้องไปแล้วอ่ะเหมือนมันจะ
อื ม อ๋อเรียนแต่ว่ายังไม่สมัครเลยใช่ไหมถ้ามันเรียนกับรุ่นน้องไปแล้วก็ถ้ามาสมัครแล้วก็โอเคนะก็ตามที่ติพงศ์คนเดียวที่ยังไม่มี
ไป
อยู่ใน Google Classroom เดี๋ยวจะไม่ได้เข้าอยู่ในกลุ่มจะไม่มีคะแนนเอาเนาะ
ไอ้เมฆหนูตามมัน จนพ่อมัน <laughs> จนพ่อมัน add เฟซหนูมาแล้วอาจารย์
<laughs> โอเค ดีมากเลยนะมันไปทำอะไรของมันขายของขายอาหาร อ่ะงั้นก็เดี๋ยวนะครับครูจะให้ดูคลิปไปก่อนละกันคลิปที่เป็น YouTube แล้วงานเดี๋ยวครูจะสั่งตามมานะครับอาจจะให้แบบว่าครูเอาโจทย์ไปให้แล้วก็ทำวิธีทำแล้วคุณก็เขียนลงในกระดาษนะแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาในงานวันนั้นอ่ะก็แทรกรูปที่คุณถ่ายไปให้ครูคะแนนถ้าถูกต้องเลยก็เอาไป10คะแนน นะครับ เดี๋ยวคราวที่แล้วเนี่ยเราเรียนไปเกี่ยวกับเรื่องของการต่ออนุกรมถูกไหมดังนั้นคราวนี้เป็นขนานนะครับก็คราวที่แล้วเราเป็นข้อสอบเป็นออนไลน์เป็นข้อให้เราทำคะแนนเอาแต่คราวนี้ไม่ใช่แล้วครูจะให้ดูคลิปสักพักหนึ่งนะครับประมาณ10นาทีว่ามันมีที่มาในการหาวงจรขนานยังไงนะครับแล้วเราก็เอาจากคลิปเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับเอามาทำงานที่ครูจะส่งให้ทีหลังอีกทีหนึ่งอาจจะส่งให้ตอนที่ครูประชุมเลิกเสร็จแล้วก็ได้ แล้วครูกำหนดให้งานนี้ส่งภายในวันอาทิตย์เที่ยงคืน อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ถ่ายรูปที่คุณ แก้โจทย์ตัวนี้ออกมาแล้วก็ส่งมาในงาน ถ้าส่งมาในทันเวลาก็ได้ไปเลยถูกต้อง10คะแนนถ้าส่งช้ากว่านี้ก็หักคะแนนไปหน่อยนึงเนาะอันนั้นเดี๋ยวนะครับครูขอจบเพียงแค่นี้นะแล้วเดี๋ยวครูไปประชุมตอน9โมงแล้วก็ครูจะทิ้งคลิปไว้ให้ใน Google Classroom นะครับแล้วไปดูก่อนนะ ถ้าครูประชุมเสร็จแล้วครูจะเอางานมาให้นะครับวันนี้ทุกคนขอให้อยู่บ้านอย่างสงบนะครับแล้วก็วันอาทิตย์หน้าคงได้เจอกันที่วิทยาลัยนะครับวันนี้สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า